ยานเกราะพิฆาตรถถัง Jagdpanzer E ร้อย เป็นยานเกราะพิฆาตรถถังเยอรมันที่ tier สิบนะ แล้วก็มีความเกราะหนาอยู่ในระดับหนึ่งหนาเลยแหละไม่ระดับหนึ่งแต่ว่าจะมีจุดที่ยิงได้ก็คือไอ้ล่างๆเนี่ยแม่งเบิ่มเลยไอ้สัส โอเคแล้วข้างหลังก็มีประตูให้พลรถถังสามารถเข้าออกได้ง่ายๆด้วย ด้านบนป้อมก็จะมีปืนกลขนาดเชียแล้วก็ไม่รู้น่าจะไว้กราดทหารราบไปอยู่แต่มันยิงยังไงว่าอยู่สูงชิบหายเลย โดยขนาดปืนที่ Jagdpanzer E ร้อยใช้นั่นก็คือ สิบเจ็ดเซนติเมตร ปาร์ค ปืนใหญ่ขนาด สิบเจ็ด เซนโหบ้องเท่าควาย มึงใส่ได้ทุกคันนะคันไหนก็มาเถอะมึงยิงทีบ้านมึงบึ้มอ่ะ ปืนขนาดอันเท่าควาย สิบเจ็ด เซนติเมตร ลูกปกตินี่ก็เจาะไม่ธรรมดาแล้วตั้ง สองร้อยเก้าสิบเก้า ไม่รู้ Wargaming เขาจะเหลือไว้ทำไมหนึ่ง ก็เป็น สามร้อย เลยก็ได้ แต่ถ้าเป็นลูกทองนะบอกเลย รถถังคันไหนก็ไม่สามารถหยุดกระสุนมันได้ ขนาด ไอ เอส เจ็ด ก็ยังหยุดไม่ได้ครับ เออ เล็งตัวใน ไอ เอส เจ็ด จะไปเล็งหัวหัวแข็งชิบหายเลย ลูกทองมันเก้าไม่อยู่หรอก และด้วยเครื่องยนต์อันทรงพลัง Maybach เอช แอล สอง สาม สี่ พี หกสิบ เอ กำลังเครื่อง ยี่สิบแปดร้อย ล้านช้างแอฟริกาใต้ และด้วยกำลังเครื่องยนต์ ยี่สิบแปดร้อย ล้านช้างแอฟริกาใต้ทำให้มีความเร็วทั้งหมด ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมง เอาจริงๆมันก็สามารถวิ่งให้สุดได้ถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ แต่ว่า มันก็วิ่งไม่ค่อยถึงหรอก เพราะเราต้องเลี้ยวขึ้นเนินเลยบ้าง แล้วบอกเลยขึ้นเนินทีนี่มันหลอกกูแดกข้าวขึ้นเนินได้เลยอือชิบหาย ตอนนี้ผมก็รีวิวเสร็จหมดแล้ว ไปดู replay กันเลยดีกว่า ไป
Now that's a lot of damage!
Ah! Shit! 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 Fuck me! Fuck me! Ah! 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 Shit! What the fuck? I, I don't fucking know! Fuck! Stop screaming! Stop! Fuck you!
Fuck! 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 Oh! Now that's a lot of damage!